สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่อง การเกิดเสียง วันนี้นะคะเราเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เสียงในชีวิตประจำวัน เรื่องการเกิดเสียง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สอนโดยคุณครูจุฑามาศ เทพวงศาค่ะ เสียงในชีวิตประจำวัน ในชีวิตประจำวันนะคะ เราได้ยินเสียงต่างๆมากมาย เช่น เสียงแม่ทำอาหาร เสียงนกร้อง เสียงจากวิทยุ เสียงจากโทรทัศน์ และเสียงคนพูดคุยกัน การเกิดเสียง รอบตัวเรามีเสียงเกิดขึ้นอยู่มากมาย โดยเสียงเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่ง เสียงต่างๆที่เราได้ยิน มีที่มาหรือแหล่งกำเนิดเสียงที่แตกต่างกัน ทั้งเสียงจากธรรมชาติ และเสียงจากการกระทำของมนุษย์และสัตว์ เสียงเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารของสิ่งมีชีวิต เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะให้นักเรียนไปชมวิดีโอนะคะว่าวันนี้โพล่าและลิปดาจะพานักเรียนไปทำอะไรค่ะ ไปกันเลย
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองสิ่งใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและโพล่าจะพาไป
ตอนหรือเสียงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> สนุกจังเลยท้องฟ้าตอนกลางคืนในป่านี่สวยสวยเนาะ
แล้วไม่ต้องห่วงเลยนะ แถวเนี้ยไม่มีสัตว์ป่า รับรองว่าปลอดภัย100%
โอ้
โหโพล่า นายหาวทำไมล่ะเนี่ย
ย
เสียอารมณ์หมดเลย
มันเริ่มง่วงแล้วอ่ะ
ก็ดึกแล้วนี่นะ งั้นวันนี้ก็เข้านอนกันได้แล้วดีกว่า
แต่ลิปดายังไม่ง่วงเลยนี่คะ
นอนเร็วๆ จะได้ตื่นมาสนุกแต่เช้ากันดีกว่านะจ๊ะ
โอ้
โอ้ยใครง่วงกันแน่เนี่ยกลนดังขนาดนี้จะหลับได้ยังไงอะ เอ๊ะอะไรอะนั่นเสียงอะไรอะ
ฮึบ นอนเต็มอิ่มเลย อากาศตอนเช้านี้ก็สดชื่นสดชื่นอ่ะ ฮะโพล่าเป็นอะไรล่ะเนี่ย ตาแดงเถือกเลยอ่ะ
ก็เมื่อคืนมันมีเสียงอะไรเต็มไปหมดเลยนะสิ น่ากลัวจะตาย โพล่านอนไม่หลับเลย
ลิปดาไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ หลับดีออก แล้วคุณลุงก็บอกว่า แถวนี้ไม่มีสัตว์ป่าไม่ใช่เหรอ แล้วจะไปมีเสียงอะไรได้ยังไงกัน
แต่โพล่าได้ยินจริงๆนี่ มีหลายเสียงด้วย
เอาทั้งคู่ทะเลาะอะไรกันแต่เช้าเนี่ย
ก็โพล่านะสิคะมาโกหกว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงเต็มไปหมดจนนอนไม่หลับอ่ะ
จริงๆนะครับคุณพ่อ
แน่ยังจะเถียงอีก ก็คุณลุงบอกว่าไม่มีสัตว์สักหน่อย แล้วจะมีเสียงได้ยังไงกัน
มีได้สิ
เอ๊ะ ได้ยังไงล่ะคะ
ลิปดารู้ไหมว่าเสียงอ่ะเกิดขึ้นได้ยังไง
ก็เราพูด ก็เลยมีเสียงยังไงล่ะคะ แล้วถ้าเป็นสัตว์ก็ร้องยังไงคะ
นั่นก็เป็นแค่วิธีหนึ่งจ้าแต่หลักการจริงๆที่ทำให้เกิดเสียงก็คือการสั่นสะเทือนของวัตถุต่างๆเมื่อมันสั่นสะเทือน ก็จะให้กำเนิดเสียงซึ่งสามารถทำได้หลายวิธีเช่นดีดสีตีเป่า ซึ่งเสียงก็จะต่างกันไปตามวัตถุที่ให้กำเนิดเสียงอย่างเสียงของคนหรือสัตว์ก็เกิดจากการสั่นสะเทือนของอวัยวะในลำคอนั่นเอง
อ๋อ
อ๋อ
เป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นแบบนี้นี่เองอะ
แสดงว่าเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงวัตถุในป่าสั่นใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็อย่างใบไม้หรือต้นหญ้าที่ถูกลมพัดก็เลยทำให้เกิดเสียงยังไงล่ะ
แต่ว่าโพล่าบอกว่าได้ยินเสียงเต็มไปหมดเลยอะแค่ใบไม้จะทำให้เกิดเสียงได้เยอะแยะเลยเหรอคะ
ได้สิเสียงเนี่ยเกิดจากการสั่นของวัตถุใช่ไหมซึ่งความเร็วในการสั่นก็จะทำให้เกิดระดับเสียงที่ต่างกันได้ด้วยถ้าความเร็วในการสั่นมาก ก็จะทำให้เกิดเสียงแหลมสูง ถ้าความเร็วในการสั่นน้อยก็จะทำให้เกิดเสียงทุ้มต่ำวัตถุชนิดเดียวกันเลยทำให้เกิดเสียงได้หลายเสียงยังไงล่ะ
ลิปดานึกอะไรออกแล้วล่ะค่ะ ถ้าเกิดเสียงได้แบบนี้ เราก็เอามาทำขลุ่ยได้นี่นา
ยังไงเหรอลิปดา
ก่อนอื่นคุณลุงคะ มีหลอดพลาสติกหรือเปล่าคะ
มีสินี่ไง
ก่อนอื่นก็เอาหลอดพลาสติกมาตัดให้ได้ความยาวต่างๆกัน และก็ติดเรียงกันตามความยาว พอเราเป่าลมใส่ หลอดที่ยาวไม่เท่ากัน ก็จะสั่นไม่เท่ากันด้วย ก็จะได้เสียงแล้ว
โอ้โห ลิปดาเนี่ยสร้างสรรค์ผิดคาดเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวลิปดาจะช่วยฝึกให้ชินนะ โพล่าจะได้นอนตอนกลางคืน
เอ้ยฝึกแบบนี้หูโพล่าจะหนวกเอาก่อนนะสิ โอ้ยลิปดาพอสักทีเถอะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิปดากันด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะวิดีโอเรื่องการเกิดเสียงโพล่าและลิปดาพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดเสียงนะคะเราจะมาสรุปกันว่าเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะค่ะเสียงเกิดจากการสั่นของวัตถุที่ทำให้เกิดเสียงเราเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ ยกตัวอย่างนะคะเวลาที่นักเรียนพูดไม่ว่าจะเป็นพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่พูดคุยกับเพื่อนหรือพูดคุยกับคุณครูนะคะตอนนี้นะคะให้นักเรียนนะคะใช้มือจับบริเวณที่คอแล้วนักเรียนลองพูดหรือร้องเพลงอะไรก็ได้ค่ะ ค่ะเมื่อนักเรียนนะคะใช้มือนะคะจับบริเวณที่คอในขณะที่นักเรียนพูดนะคะนักเรียนจะสังเกตได้ว่าบริเวณลำคอของนักเรียนนะคะจะเกิดการสั่นสะเทือนขึ้นมานั่นเองค่ะดังนั้นจึงสรุปได้ว่าเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดเรื่องการเกิดเสียงกันนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียน ให้นักเรียนจับคู่ภาพกับเสียงที่กำหนดให้ นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็เรียนกันจบแล้ว ไว้คราวหน้านะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ เพราะฉะนั้นการบ้านคุณครูอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณครูอยากจะฝากให้นักเรียนไปสำรวจแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ และแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น ว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ